สวัสดีฮะ ผมชื่อเบน แล้ววันเนี้ยผมจะไปเที่ยวกับคุณปู่นะครับ ผมอะดีใจสุดๆไปเลย เฮ้ย กล้องจะโฟกัสมากทำไมเนี่ย เฮ้ย โอเค ผมจะไม่พูดมากแล้วนะ เดี๋ยวผมอะจะไปหยิบกล้องแล้วก็ถ่ายเวลาที่ผมจะขึ้นรถ โอเค หยิบกล้องได้แล้ว โอเค โอเค นั่นก็เป็นบ้านผมนะ ว้าว เฮ้ย บรรยากาศก็สวยเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวผมขึ้นรถของคุณปู่แม็กก่อนเลยนะครับ โอเค เอาดี โอเค บ้านก็ถือว่าใหญ่ใช้ได้เลยนะ มันไม่ใช่บ้านนี่ มันคือรถไฟ ว้าว สวยมากๆเลย โอ้โห มีคอมให้ด้วยเนี่ย คอม ได้เวลาเล่นเกม เฮ้ย ไปหาคุณปู่ดีกว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ คุณปู่อยู่ไหนเนี่ย ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ คุณปู่ คุณปู่หาย เฮ้ย โอ้ อะไรเนี่ย คุณปู่เขียนจดหมายให้เหรอ โอเค เดี๋ยวลองจะอ่านดูนะ มันเขียนว่าอะไรนะ โอ้ โอ้ สวัสดีนี่ลุงแม็กเขียน อ๋อ อย่างนี้ โอ้ ใจความก็คือลุงแม็กเนี่ยไปหาใครสักคนหนึ่งจะสบายผม โอเค เดี๋ยวผมรอ วางไว้ตรงนี้ดีกว่า จะว่าไปทำไมมันมี2เตียงนะ ลุงแม็กบอกว่าให้นอนก่อนเนี่ย นอนเหรอ นอนดีกว่านี่มันก็ มืดแล้ว เฮ้ย นอนดีกว่า เฮ้ย สวัสดี ผมชื่อเด็กชายเบน แล้ววันเนี้ยเป็นวันสุดท้ายของโรงเรียนเนี่ย ผมดีใจสุดๆไปเลย ผมจะได้ปิดเทอมสักที เฮ้อ ผมเบื่อโรงเรียนสุดๆ ในที่สุดผมก็จะได้ลาจากโรงเรียนสักที ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไปดีกว่า
ตื่นตื่นตื่น
เฮ้ย อยากนอนอยู่เลยเนี่ย เฮ้ยคุณปู่มาปลุกทำไมเนี่ย เอ้ย ต้องไปแล้วเหรอเนี่ย โอเค คุณปู่มาแล้วไปหาคุณปู่ดีกว่า
ไม่
ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ
ไม่ไม่ไม่ฉันไม่อยากเจอเบน่
ไม นี่มันกีวินฉันไม่ชอบนาย
ไม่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 สายหัวสายหัวสายหัวไม่ไม่ไม่
ไม่
ไม่ไม่เอาเบนไม่เอาเบนไม่เอาเบน
เฮ้ยงอนไปดีกว่า เฮ้ยคุณปู่ เฮ้ยไม่สนอะผมงอนคุณปู่ ไม่ ผมไม่สน bye bye ครับคุณปู่ ผมจะไม่ฟัง นี่ งอนงอนงอน ไม่เอา ไม่เอา เออเออ เฮ้ยเฮ้ยไม่ชอบเลย ไม่ชอบ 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 กวนนายไปทำให้เบนอะเบนเสียใจแล้วนะ ไม่ได้ทำค่ะ ไม่ได้ทำเบนอะร้องไห้ไปเอง เฮ้ย ฉันไม่สนหรอกนะ ไปหาเร็ว จะว่าไปเบนมันคุยกับใครวะ ว่าฉันห้ามเนี่ยเพอเจอร์นะลูกเนี่ย โอ้ยไม่อยากไปหาเบนเลย เฮ้ยเบื่อเบนจัง เฮ้ยเบนคงไปตรงนี้นี่แหละ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนั่นไม่เป็น เฮ้ยเบนเอ้ย เฮ้ยเบนเบนทำไมนายมาอยู่ตรงเนี้ย เอ้ยเบนตอบสิ เออคือว่าฉันน่ะงอนนายเพราะว่าฉันเห็นนายแต่ว่า หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ มาเราเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เฮ้ย ก็ได้ได้ เกวนฉันเข้าใจแล้ว โอเค โอเค งั้นเราขึ้นรถไฟนะ โอเค โอเค เกวน เออเออดีดีเราไปกันเถอะ โอเค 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 เอ้ยไปกันดีกว่าเดี๋ยวฉันนำหน้านะ โอเค โอเค ฉันเข้าใจ ไปไปไป โอเค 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 เยี่ยมเลย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะทำไมเบนยังไม่มา เบนมาแล้วอ่ะเบรกไม่อยู่ เบรกไม่อยู่ โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไปไปไปขาเมื่อเป็นไง โอเค เดี๋ยวฉันจะนำหน้านะ หรือว่าฉัน โอเค ฉันนำหน้าก็ได้ เฮ้ย เบนมาแล้ว โอเค ปิดประตูด้วย โอเค เดี๋ยวฉันอะจะแบบว่าไปนอนนะ แล้วแต่นายเลย จะทำอะไร โอเค ออกเดินทางได้ โอเค ใกล้ถึงแล้ว แค่นิดนึง แค่นิดนึง โอเค โอเค อีกนิดนึง คะคุณปู่เราถึงกันแล้วเหรอคะ โอ้เป็นเนี่ยยังนอนถึงกลางวันอยู่เลยเนี่ย โอ้โห ไม่ได้เรื่องชะมัดเลยเนี่ย แต่ว่าฉันอยากนอนอยู่นะ อย่ามาปลุกฉัน เฮ้ย ก็ได้ก็ได้ เฮ้ยไปหาคุณปู่ดีกว่า คุณปู่แม็ก ว่าไง เจ้าหลาน เปล่าเปล่าค่ะ คือว่าไปเที่ยวกันได้ไหมเนี่ย เอ้ย ก็ได้ก็ได้ โอเค ไปเที่ยวก็เที่ยว เออโอเค มันจะเป็นอะไรที่ดีสุดๆ นี่ปิดประตูให้ได้ จะได้ยุงไม่เข้า เออ อะไรของหลานเนี่ย หลานเพอเจอร์อะไรวะเนี่ย เออเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกันแล้วนะ เออ เดี๋ยวบอกเบนให้หน่อยนะ เออ เดี๋ยวบอกเองก็ได้ เออ โอเค ไปรอเลย เฮ้ย เบนเนี่ย นอนทั้งวันอยู่นั่นแหละ เฮ้ย แย่ โอเค เปิดประตูเอ้ยเอาปิดใส่หน้า โอเค ไปดีกว่า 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 ไปดีกว่าเฮ้ยใกล้ ทำไมคุณปู่ยังไม่มาแฮะ ให้น่าสงสัยจัง รอ เอ้ย เดี๋ยว เรียกเบนก่อน เบน เดี๋ยวลุงจะไปกับหลานของลุงเนี่ยนะ จะไปพักกันนะ จะไปเที่ยวนั่นเองเนาะ เป็นโอเค โอเค ก็ได้ ก็ได้ เดี๋ยวฉันจะนอนนะ
เออ อย่าไปไหนเนาะ ใช่ใช่อย่าไปไหนนะ
ก็ได้ครับลุงก็ได้ก็ได้
โอเค โอเค เดี๋ยวไปก่อน โอ้ย เปิดประตูสิ เปิดประตู เออโอเค bye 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 กวนรอตรงนั้นแล้วนะเฮ้ย กวนจะเหงาไหมนี่ รอนานใช่ไหม หลาน รอนานไหม
โอ๊ยรอนานมากเลยค่ะคุณปู่ คุณปู่เนี่ยมาช้าสุดๆเลย ไม่ชอบไม่ชอบ
เออ ไม่ต้องมาบ่น เออ bye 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 กัน เดี๋ยว ให้ลุงนำหรือว่าหลานนำ โอเค เดี๋ยวกวนนำ
ก็ได้ค่ะ โอเคแบบ
เออ bye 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 เออ ดีแล้วแหละ bye bye ทำไมอยู่นิ่งเหรอ
เออไปก็ได้ค่ะไปก็ได้ เอออะไรของหลานเนี่ย
คุณปู่กับเกวนนี่ชอบไปข้างนอกกันบ่อยๆ เฮ้ยฉันเพิ่งตื่นจากนอนเลยเนี่ย เฮ้ยทำอะไรดีแฮะ โอเค โอเค เดี๋ยวจะไปดูว่าคุณปู่ไปจริงเปล่า เออ คุณปู่ไปจริงแฮะ ไม่โม้ไม่โกหก เออ เชื่อก็ได้ เชื่อก็ได้ เฮ้ย ปิดประตูให้ด้วยมารยาทดี โอเค เปิดประตู เอ้ยเอ้ยเลี้ยวอ่ะ โอเค ไปดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ท้องฟ้าวันนี้สวยดีแฮะ ใช่ใช่จริงด้วยนะ เฮ้ย เนี่ย ฉันชื่อเบน โอ้โห เป็นไง ฉันหล่อปะล่ะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้ามันมีกลิ่นอะไรตุ่ๆวะ เหมือนจะว่ามีอุกกาบาตใกล้ชนโลก หรือว่าฉันคิดไปเองวะ เฮ้ยนั่นมันอุกกาบาต ไม่ฮะโอ้โห โอ้โห โอ้โหระเบิดด้วยเอ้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 ย โอเค ตอนนี้ทุกอย่างก็ดีขึ้นแล้วนะ แต่ว่ามีเสียงวีนะหัวแฮะ โอเค ช่างมัน เดี๋ยวไปดูว่ามันมีอะไรตกมา เอ๊ะมันมีอะไรตกมาหน้า มีอะไรเนาะ มีอะไร มีอะไร มีอะไรแฮะ เฮ้ยสำรวจ สำรวจ สำรวจ เออมีอะไร มีอะไร มีอะไรอยู่ข้างในนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย เฮะ ก่อนนะ นั่นมันเครื่องมือเอเลี่ยนประหลาด เฮ้ย เปิดก่อน เปิดก่อน โอ้ ว้าว เฮ้ย เออเอ้ย มันดึงข้อมือผมเลยอะฮะ นี่มันอะไรเนี่ย เฮ้ย ไม่ ดึงมันไม่ออก โอ้ ไม่ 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 จะทำไงกับชีวิตเนี่ย ฮะเดี๋ยวก่อนนะ อะไรเนี่ย เออ